รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Yo, yo.
โรงงานกับชุมชน ต่างช่วยกันสร้างสรรค์ผลักดันให้เกิดสิ่งที่ดี รักระยอง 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 ความเจริญเข้ามา พึ่งพากันทุกที่ อยู่กันอย่างนี้พอดีพอเพียง มาช่วยกันสร้างความสุข ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเองดีไหม พวกเราสุขใจ รักระยอง รักระยอง รักระยอง
Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo.
มีคนบอกพี่จ๋าว่าถ้ามาที่ชุมชนตรอกไฟไหม้เอาต้นไม้ต้นเดียวมาก็พอค่ะ
ไม่จริงหรอกครับพี่ ต้นไม้ต้นเดียวทำอะไรได้ครับ ซื้อข้าวกินได้หรือเปล่าไม่ครับ ต้องมีเงินครับผม
โอ้ท้าทายกันเห็นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราทักทายคุณผู้ชมดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามยลระยอง
ยลระยองครับผม
วันนี้นะคะจ๊ะจ๋ากับน้องซันค่ะทำหน้าที่เป็นชาวสวนชาวนาชาวไร่พร้อมทุกชาวเลยเราจะมาอยู่กับเที่ยวสวนไร่นากันนะคะ
ฮะ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ขอต้อนรับค่ะพิธีกรรับเชิญของจ๊ะจ๋าวันนี้ค่ะน้องซันประชาก
สวัสดีครับ
ร
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนตอกไฟไหม้นะครับ ได้ยินว่าที่นี่มีธนาคารพี่ ชื่อธนาคารเก็บความสุข
ซันคิดว่าความสุขที่จะมาเก็บในธนาคารเนี่ย เป็นอะไร
อ้าวพี่เขาก็ต้องฝากตังค์ดิครับ เอาตังค์ไปฝากแล้วกินดอกเบี้ยไงพี่
แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
จริงเหรอฮะ
ให้ลองคิดอันอื่นเผื่อๆไว้แล้วกันคุณผู้ชมลองทายเล่นๆนะคะว่าความสุขที่จ๊ะจ๋าพูดถึงเนี่ยเป็นอะไรอยากรู้ไหม
อยากรู้มากเลยฮะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะจ๊ะจ๋ากับซันนะคะจะพาคุณผู้ชมไปตามล่าหาความสุขกันค่ะไปชมกันได้เลยนะคะในช่วงยนต์สุขที่ระยอง
ยนต์สุขที่ระยองครับผม ไปพี่ขึ้นรถมา
เอ้ย
พี่จ๋า ผมว่าพี่เอาต้นไม้ไปเก็บดีกว่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่เนี่ยเหมือนมนุษย์ป้านะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะ
อ้าวเถียงอะไรกันเถียงอะไรกัน
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือหนูกับน้องเถียงว่าจะไปธนาคารกันนะคะแต่ว่ากำลังเถียงกันว่าจะเอาอะไรไปฝากธนาคารดีระหว่างต้นไม้กับเงินนะคะทีนี้เขาก็หาว่าหนูเป็นมนุษย์ป้าเอามา
นี่ฮะ มนุษย์ป้า พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ที่จะถามพี่อาใช่ไหมว่า อะไรมันสำคัญกว่ากัน
ใช่คือผมมาคิดว่าตังค์สำคัญกว่าแต่พี่จะจ่ายคิดว่าต้นไม้สำคัญกว่า
อ๋อ
พี่อาจคิดว่ายังไงดีคะ
ขอสำหรับแบงค์พันเนี่ยนะ ไปเที่ยวคืนนี้คืนเดียวก็หมดแล้วความสุข
แล้วต้นไม้ล่ะคะต้นไม้ล่ะคะ
อันนี้ก็เรียกต้นยางนา
ค่ะ
ตอนนี้มันมีมูลค่าประมาณ20 บาท
โอ้ยพี่20 บาทกับ1,000มันเทียบกันไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้
แต่ว่าถ้าเราเอาไปปลูกแล้วเนี่ย 5 ปี 10 ปีเนี่ยถ้า 5 ปีมันก็จะอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทพอ10 ปีก็จะเป็น10,000 บาทพอ20 ปีก็จะเป็น 30,000 40,000 บาท
เป็นหมื่นเลยเหรอคะต้นเนี้ย
เป็นหมื่นแล้วฮะผมเป็นหมื่นนี่เลยครับนี่พี่แลกกัน
อ่า
<laughs> อยากดูธนาคารมากเลยฮะพาไปดูได้ไหมครับ
ที่นี่เรามีกันหลายคนนะที่พี่เคยคิดแบบพี่เนี่ยก็จะมีประมาณ50-60 คนที่เขาคิดแบบเนี้ย
50-60 คน
โอ้ยเยอะนะ
อ่า
ที่คิดแบบนี้เหรอคะ
ครับ
แล้วก็ปลูกแล้วด้วย
นี่คือกำลังพูดถึงธนาคารต้นไม้
ใช่ครับก็เป็นสมาชิก
ใช่ไหมคะ
ไอ้ยา
อยู่
ธนาคารต้นไม้ธนาคารต้นไม
เอาละ เอาละไง
้ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพาจ๊ะจ๋าไปดูธนาคารต้นไม้ก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง
ได้ได้ ได้
รู้สึกอยากจะหัวเราะเยาะใครบางคนนะคะ
อืม พี่อาครับ
ครับ
นี่เดินมาไกลแล้วไม่เห็นตึกหรือเป็นธนาคารอะไรสักนิดนึงเลยครับพี่
คือธนาคารต้นไม้เนี่ย ก็คือการเอาชาวบ้านน่ะที่รักเรื่องการปลูกต้นไม้มารวมกลุ่ม ก็เราก็จะมีใบสมัครให้
ค่ะ
ใครจะอยากปลูกต้นอะไรก็จดมา
แล้วเวลาฝากถอนเนี่ยฝากถอนยังไงครับ
ก็คือต้นไม้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นแถวนี้ชอบปลูกต้นยางนา ยางนาเนี่ยถ้าอายุ8 ปีเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นไม้ใช้สอยได้เพราะเนื้อก็ยังอ่อนอย่างน้อยมันต้อง18
อืม
ถึง 20 ปีขึ้นไป เพราะนั้นเนี่ยมูลค่าเขาจะเพิ่มเขาเอง
แล้วมันจำเป็นต้องอยู่ละแวกเดียวกันไหมฮะสมมติบ้านผมอยู่นู่นแล้วผมอยากจะมาฝากนี่ผมต้องยกต้นไม้มาไหม
แสดงว่า
ไม่ต้องยกต้นไม้ก็คือเอาใบที่เราให้สมัครไงใช่ไหมตอนเราสมัครเราจะมีใบลงทะเบียน
ไปลงทะเบียนกับต้นไม้ต้นนั้น
แล้วก็เอา
อืม
มาแจ้งไว้ที่เรา
อ๋อแสดงว่าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในชุมชนนี้สิคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้อดีของมันก็คือถ้าเราจะโค่น เราต้องมาแจ้งกับธนาคารก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วจุดเริ่มต้นในการตั้งธนาคารเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงฮะ
คือประเด็นก็คือที่เราชอบปลูกต้นไม้เนาะ เราดูทีวีหลังข่าว 2 ทุ่มเราก็จะเห็นแม่
ค่ะ
อ๋อต้องหลังข่าวด้วย
หลวงกับพระราชินีเนี่ยพระองค์ท่านก็ปลู
ค่ะ ค่ะ
กเพื่อที่จะช่วยหนึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ลดความร้อนอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เราก็ปลูก พอปลูกหลายๆต้นหลายๆต้นหลายๆคนก็เอามารวมกันตั้งเป็นธนาคารต้นไม้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างที่เขาปลูกมาก่อนเราอะเราไปดูว่ามันจริงหรือเปล่าอย่างที่ว่า
พาไปเลยได้ไหมคะ
ได้
ต้นไหนฮะ
นี่ไงต้นนี้เนี่ยสามเนี่ยเยอะแยะหมดเลยต้นใหญ่ๆนี่เนี่ย
นี่เหรอคะ
โอ้ยนี่แหละฮะโอ้โห
1 2 3 4 5 6ต้นเนี่ยเหรอคะ
เนี่ยหมดเลย
โอ้ย
โอ้โห
กี่ปีแล้วจำได้ไหม
ป้าปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
คนแก่เขาปลูกไว้
อืม
อ๋อแล้วคุณป้าก็เลยเอาไปฝากธนาคาร
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
74แล้ว
74แสดงว่าต้นไม้นี่มันก็ประมาณ80 ปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
ป้าของป้าอีกที
แต่คุณป้ายังไม่เกิดอีกเหรอคะ
ป่าเกิดแล้วหมังไงก็ไม่รู้ไม่รู้
โอเค
นานเกินจำไม่ได้
ที่แน่ๆคือมากกว่า50 ปีขึ้นไปแน่นอน
มากกว่า50 ปี
นะคะโอ้โหก็ถือว่าเป็นตอนนี้คงถ้าเทียบมูลค่าเนี่ยก็คงมหาศาลแต่ว่าคุณค่า
คุณค่าคือ
ที่อยู่คู่แผ่นดินของเรา
เป็นเรื่อง เราในเรื่องความสุขมากกว่าก็จะปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ
คือคุณลุงท่านนี้ใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
สวัสดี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 
นี่ลุงเนี่ยแกปลูกต้นไม้หลากหลายมาก
คุณลุงคะคุณลุงปลูกต้นไม้เนี่ยทั้งหมดกี่ชนิดคะ
ประมาณสัก10 กว่าอย่าง
คุณลุงส่วนค่ะแล้วทีนี้ต้นไม้มันเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณลุงจำได้ยังไงล่ะคะว่าต้นไหนอยู่ตรงไหนมีประวัติความเป็นมายังไง
คือว่าเรามีการบันทึกของเราไว้ แล้วก็ประสาทความจำเราอยู่กับสวนเราอยู่กับต้นไม้ คือเราจะรู้โดยสัญชาตญาณ
ขอถามมาได้ไหมฮะ
อ๋อ
ไอ้นี่คืออะไรครับ
เออ
ป้ายอันนี้บ่งบอกถึงแปลงข้างบนนี่คือแปลงที่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง
ข้างล่างนี่จำนวนต้น
ค่ะ
208ต้น
ต้นนี้คือต้นที่208
อ๋อ
โอ้นี่คือที่ตีทะเบียนใช่ไหมคะ
ที่ตีทะเบียนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทะเบียนอย่างนี้
แสดงว่าติดทุกต้นเลยเหรอครับ
ก็ติดทุกต้นทำทะเบียนไว้ทั้งหมดก็ประมาณสัก1,000 กว่าต้นแต่ยังติดไม่หมด ความสุขนะเรามีล้นเลยคือเข้ามาอยู่ในนี้ลุงอายุ80 กว่าแล้วสุขภาพเนี่ยเพราะเรามารับบรรยากาศแบบนี้ มีความสุขมากสดชื่น
ลุงอาบอกว่าถ้าถามถึงความสุขของชาวบ้านตรอกไฟไหม้แบบที่จับต้องได้จริงๆแล้วก็จะต้องพาไปชมเรื่องต่อไปค่ะแล้วจะรู้ว่าบางครั้งเงินก็หาซื้อความสุขไม่ได้จริงๆหากไม่ได้สั่งจองความสุขที่ว่านี่กันไว้ล่วงหน้าก่อนค่ะ ถึงแล้ว เย้ ลงเลยค่ะลงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงตรงบริเวณสำคัญของเราแล้วนั่นก็คือทุ่งนา พี่หยาขา ทำไมมันแตกต่างกันยังไงล่ะคะเจ้านาเนี่ยก็
เหมือนกันหมดนะพี่เนาะ
ใช่พี่เคยไปหลายที่แล้วก็เขียวๆแบบนี้
อ้าว เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นว่ามันแตกต่างยังไงไป
หลอกล่ออีกแล้ว
จริงๆไม่เชื่อต้องลองไปดูกัน
หนูขอหลอกไอ้เหลืองๆตรงคอพี่ได้ไหม
<laughs>
ตีโป่ง
โอ้
นี่ไงข้าว
นี่คือข้าวเหรอคะ
ใช่ข้าวที่เราบอกว่าเราทำแบบ ใหม่ที่เราไม่ต้องไปดำ
แล้วก่อนที่จะเป็นอย่างนี้นี่ทำยังไงฮะ
ก็เอาไปเพาะครับไปเพาะในนู่นก่อนพอมันขึ้นมาปุ๊บเราก็จะถอนมันขึ้นมามันก็จะเป็นตุ้มแบบนี้
ค่ะ
โอ้ยเป็น
อย่างนี้
อ๋อ
ตุ้มๆแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ต้มทั้ง 20 บาทนะ
โอ้โหซันของซันสอง ซันถือตรงนี้ประมาณ 300อ่ะ
ของผมประมาณ 200-300เลยฮะตุ้มหนึ่งเนี่ย
เออ
เพราะนั้นเวลาโยนต้องใส่ใจ
อ๋อ
ในการโยน
เจ้าหน้าถามนิดนึงทำไมถึงคิดค้นวิธีในการโยนข้าวลงไปทำไมเราไม่ดำข้าวเหมือนปกติล่ะคะ
คือถ้าเราดำแบบปกติเนี่ยทำแบบโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้คนทำนามันเหลือน้อยลงแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยคิดวิธีถ้าเราหว่านนกก็มากินอีก
คนดำหายาก อืม
ก็เลยใช้วิธีการทำเป็นนาโยน คือถ้านาโยนเนี่ยแล้วมันก็จะลดเรื่องนกมากินลงได้ระดับหนึ่งและอีกอย่างนึงมันก็จะทำง่าย
อืม ค่ะ
เด็กก็ทำได้คนแก่ก็ทำได้ทำแล้วมีความสุขด้วย ปึ๊บ
อ๋ออย่างนี้เหรอครับ
ให้ห่างกันประมาณคืบนึง
โดนหัวเนี่ย
ข้าวพวกนี้ครับ <laughs> ถึงมีตังมาก็ซื้อไม่ได้แล้วครับ
ทำไมอะฮะ
อ้าว
เพื่อนก็จองกันหมดแล้ว
โอ้โหฮอตด้วย
ฮะ คือทั้งหมดที่เราเห็นตอนนี้รอบๆตัวจ๊ะจ๋านี่คือมีคนจองหมดแล้วเหรอคะ
ครับ ครับข้าวของผมหรือข้าวของสมาชิกที่เนี่ยเขาจะจองกันล่วงหน้าครับ
จองล่วงหน้านานแค่ไหนคะ
ก็คือก็ถ้าสั่งโทรศัพท์ก็จะได้โทรศัพท์กลับไปสั่งปากเปล่าก็จะได้ปากเปล่ากลับไปให้เงินมาก่อนบางทีก็ไม่ได้ข้าวครับเพราะลืมมันให้กันหลายคน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยจะต้องติดตามเราทุกระยะครับ
แสดงว่าที่นาตรงนี้เป็นทองมากๆเป็นทองมากๆเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยที่เรากำลังหว่านกันอยู่เนี่ยมีคนจองแล้ว
ทอง ใช่
ซันเมื่อกี้นายทำอะไรไว้
ขายดีแน่ๆดูจาก
แน่
อืม
เยี่ยมเลย
ขอลองกัดสักทีได้ไหมฮะ
ก่อนที่จ๊ะจ๋ากับซันจะลาจากพี่อาไปจริงๆ ก็อดไม่ได้ค่ะที่จะถามหาดูหน้าตาของเมล็ดข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่เพื่อจะได้รู้ว่าข้าวพันธุ์ที่ตลาดต้องการและให้ราคาสูงพันธุ์นี้เขาพิเศษกันตรงไหน
ซัน
อืม
ว่ามันแพงเพราะอะไรอะ
นั่นดิพี่มันแพงเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะพี่
มันแพงเพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยหนึ่งเราทำระบบอินทรีย์เนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคุณค่าทางอาหารมันจะสูงมากจะมีสารกาบ้าสารต้านอนุมูลอิสระสารชะลอความแก่โอ้มีหลายอย่างอ่ะ
อืม
เฮ้ยฉันจะรอความแก่
มีด้วย
อุ้ยเหมาะกับพี่เลยพี่กินเลยด่วนๆเลยมา
มีอะไรลดได้พี่เปล่า
โอ้โหเพียบเลยพี่ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยผมอะ
ก็บอกว่าไม่แก่จะกินข้าวดิบถ้ากินข้าวดิบมาแก่กว่าเดิมต้องไปหุงก่อน
เออ
นี่ถ้าจ๊ะจ๋าไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเองนะคะว่าชาวนาที่เขาทำนาขายข้าวด้วยเกวียนละนับแสนบาทก็คงไม่เชื่อเลยละค่ะว่าชาวนาแถวระยองเขาทำนาแบบไม่ขาดทุนเลยสักบาทได้ ด้วยการพึ่งพาตนเองไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแถมยังสีข้าวเอง นาข้าวแถวนี้เลยถูกใจคนในเมืองและบรรดาผู้ประกอบการโรงงานในจังหวัดระยองที่แห่กันมาจองข้าวของชาวชุมชนตรอกไฟไหม้กันตั้งแต่เริ่มโยนดำนากันแล้วแล้วแบบนี้ความสุขของชาวนาที่ขายข้าวเกวียนละแสนบาทจะหนีไปไหนได้ล่ะคะคุณผู้ชม
มาช่วยกันสร้างความสุขไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเองดีไหมพวกเราสุขใจ
Yo, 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 yo. Oh.
มาช่วยกันสร้างความสุขไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล
พี่จ้าจ๋าครับ
พึ่ง
ผมได้ยินมาว่ากลุ่มปตทเนี่ยเขาจะมีผลงานที่แบบมีประโยชน์ต่อชาวระยองเป็นประจำจริงหรือเปล่าฮะ
โอ้โหจริงแท้แน่นอนถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะรู้ว่าผลงานที่เป็นประโยชน์เหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะต้องติดตามชมจากช่วงนี้ค่ะ
จากใจถึงใจครับผม
มองไปทางไหน เมื่อไรก็งด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้วีก็มาอยู่ที่ทะเลมาบตาพุดค่ะ และโรงงานที่เราเห็นอยู่รอบๆนี้นะคะ ก็คือโรงงานในกลุ่มบริษัทปตทค่ะ ที่มีชื่อว่าบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และที่นี่นะคะวีแอบทราบมาว่าเขาสามารถเปลี่ยนน้ำทะเลที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ ให้เป็นน้ำจืด และสามารถลดการใช้น้ำได้ จะมีกระบวนการผลิตอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ พี่เสกคะวิอยากทราบถึงระบบการทำงานของเครื่องที่เปลี่ยนจากน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดค่ะ ว่ามีหลักการทำงานยังไง มีความซับซ้อนไหมคะ
โอ้ยไม่ซับซ้อนมากครับ เหมือนเครื่องกรองน้ำที่น้องใช้ตามบ้านนี่แหละ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ง่ายครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนในการกรองหลายชั้นหน่อยเนื่องจากน้ำที่เรากรองเนี่ยเป็นน้ำทะเลโรงที่1โรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไส้กรองที่กรองสิ่งสกปรกออกจากน้ำทะเลก่อน เพื่อให้มีความสะอาดแล้วถึงจะส่งไปโรงที่2เพื่อแยกน้ำทะเลนะครับกับน้ำจืดออกจากกันอีกทีหนึ่ง
และวัตถุประสงค์ของการที่ PTTGC เนี่ยมีเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
เมื่อปี 2548 เนี่ยในพื้นที่ระยองมีปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบอย่างมากนะครับ
อ๋อมันอาจจะเกิดขึ้นได้
เรา ถึงได้ลงทุนนะฮะหลายร้อยล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
นะผลิตน้ำจืดของเราเองเลยนะครับ
อ๋อ ก็คือลดการใช้ทรัพยากรน้ำลงนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็
ฮะ
น้ำเนี่ยจะได้มีให้กับทุกคนในชุมชนรอบๆใช้ได้
ใช่ สงวนน้ำไว้แล้วลงของเราเนี่ยครับน้ำที่ผ่านการกรองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในช่วงที่ชุมชนเขาขาดแคลนน้ำ
ค่ะ
เราให้เปิดให้ชุมชนมารับน้ำจากเราไปฟรีนะครับ
โอ้ยดีจริงๆเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเดินดูได้นะครับเปิดก๊อกรับไปได้เลย อันนี้คือท่อน้ำทะเลนะครับที่มาจากต้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะมีสาธิตเปิดให้ดูว่าน้ำที่มาจากทะเลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่าน้ำจากทะเลมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช้ประโยชน์ไม่ได้
แต่เดี๋ยวน้องจะเห็นความแตกต่างนะครับหลังจากผ่านโรงกรองน้ำทะเลของเรานะครับน้ำจะใสปิ้งเลยครับ
ค่ะ โอ้ยอยากเห็นแล้วค่ะ
นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับครับ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ พี่เสกคะแล้วพอเรามาถึงโรงที่สองค่ะโรงที่สองนี้ไว้ใช้ทำอะไรคะ
ครับโรงแรกเป็นการเตรียมน้ำแยกสิ่งคัดกรองสิ่งสกปรกออกโรงที่2 นี่เป็นการกรองน้ำจืดออกจากน้ำทะเลครับ
อืมค่ะ ค่ะ เขาสามารถที่จะผลิตน้ำจืดได้มากน้อยขนาดไหนคะ
นะครับชั่วโมงละ 1,000 ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
จินตนาการว่า 1,000 ลูกบาศก์เมตรคือรถปิกอัพขนน้ำครับชั่วโมงละ1,000 คันนะครับ
โอ
มารับน้ำอยู่ที่นี่ได้
้ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้
ตัวเราใหญ่มาก
พี่เสกคะ อย่างน้ำจืดที่เราได้จากเครื่องนี้ค่ะ เราสามารถไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
จริงๆน้ำจืดที่นี่เนี่ยหลักๆคือเราไปใช้ในกระบวนการผลิตของเรานะครับแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพน้ำแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนน้ำประปาที่เราใช้ตามบ้านนะครับถามว่าดื่มได้ไหมเราก็ขึ้นกับว่าคุณภาพของน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เพื่อให้มั่นใจเนี่ย
ค่ะ
ใช้ในการสาธารณูปโภคจะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราได้ใช้เครื่องเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ มีผลตอบรับจากชุมชนที่อยู่รอบๆโรงงานเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 2550 นะครับ ก็เป็นเวลา
ค่ะ
7 ปีแล้ว ชุมชนพอเขาทราบว่าเราเนี่ยยอมใช้น้ำที่ต้นทุนสูงกว่า
อืม
วิธีอื่นๆเนี่ยเขาก็ดีใจที่เราเห็นคุณค่าว่าเราเนี่ยไม่ไปแย่งน้ำชุมชนใช้
ค่ะ
เขาก็รู้สึกดีว่าโรงงานไม่ได้มาหากินในมาบตาพุดอย่างเดียว แต่ว่าโรงงานเองก็มีความห่วงใยนะครับในเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรที่มันมีจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วโรงงานเลือก ที่จะจ่ายมากกว่าเพื่อให้ชุมชนมีทรัพยากรใช้นะชุมชนเขาก็รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ
ผมขอภูมิใจนำเสนอนะครับเรามาดูกันนะครับ
นี
น้ำที่เกาะผ่านการกรองนะครับนี่ครับ
่ ความแตกต่างใช่ไหมคะ
ความแตกต่างเห็นได้ชัดนี่นะครับนี่คือทะเลก่อนนะครับ
อันนี้ก่อน ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูครับน้ำที่ผ่านกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
อย่างที่เกริ่นให้น้องฟังตั้งแต่ต้นนะครับความใสต่างกันเยอะครับ
คือมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับผม ครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ยนะครับใสชนิดที่เอาไปใช้สาธารณูปโภคนะครับล้างจานล้างถ้วยได้เพราะฉะนั้นชุมชนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ยินดีเลยใช่ไหมคะ
ยินดีให้การบริการชุมชนเสมอครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้วีได้มาเห็นถึงการทำงานของเครื่องที่สามารถเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าบริษัทในกลุ่มปตท.เขามีความตั้งใจในการที่จะนำเทคโนโลยีสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาเพื่อลดการใช้น้ำและทั้งหมดนี้ก็เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของพี่น้องชาวระยองค่ะ และวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ในครั้งหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างต้องติดตาม วันนี้สวัสดีค่ะ
Yo, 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 yo.
มาช่วยกันสร้างความสุขไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล
Yo, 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 yo.
มาช่วยกันสร้างความสุขไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเอง
นี่ชิงช้าส่วนตัวพี่
โหนี่
แต่ปวดตัวชิบเป่ง
ชิลมากเลย
ครับ
ตกลงได้รับคำตอบแล้วนะว่าความสุขของที่นี่คืออะไร
ได้รับแล้วฮะปกติในความสุขของคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเงินเนาะหรือไม่ก็อิทธิพลในปัจจุบันนี้แต่ผมว่าความสุขของคนที่นี่เขาแบบ
ใช่ ใช่
ด้วยใจจริงๆอ่ะทุกอย่างแบบ คือด้วยใจทั้งหมดอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตังเลยอ่ะผมอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว มีอะไรจะถามพี่ไหมวันนี้พี่ยินดีเป็นอับดุลสำหรับซันเลยนะเพราะว่าวันนี้ซันน่ารักมากค่ะทุ่มเททุกอย่างเต็มที่เลย
จริงอะฮะ
อ่ะ
ที่อยากรู้ก็คือผมเป็นคนจีนใช่ไหมพี่
อืม
ผมอยากรู้ว่า พื้นเพของเขาเนี่ยคนจีนที่ระยองเนี่ยเขามาจากไหนเขามายังไง
เออ
เออเพราะว่าที่บ้านผมนี่จีนเวียดนามครึ่งๆเลยนะพี่
แล้วคนไทยแท้ๆมีไหม
น้อยครับ
อ๋อเออน่าสนใจค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคนจีนที่ระยองเนี่ยเขามาจากไหนพื้นเพเป็นยังไงนะคะไปชมได้เลยในช่วงยลระยองแต่เก่าก่อนค่ะ
Yo, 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 yo.
ชาวจีนที่อพยพเข้ามาในระยองมากที่สุดคือชาวจีนแต้จิ๋วรองลงมาคือชาวจีนไหหลำและชาวจีนแคระ โดยบันทึกของพ่อค้าชาวอังกฤษระบุว่าในปี 2407 เมืองระยองมีชาวจีนอาศัยอยู่ถึง 720 คน และพุทธศักราช 2470 รายงานประจำปีของจังหวัดระยองระบุว่ามีศาลเจ้าถึง 17 แห่ง สะท้อนถึงจำนวนชาวจีนในจังหวัดระยองที่เข้ามาทำงานรับจ้างค้าขายทำประมงทำน้ำปลาต่อเรือรับซื้อของป่าเย็บผ้าทำทองสาระตามถนัดของแต่ละคนนั่นเองล่ะครับ ทำให้ทางการถึงกับมีการจัดตั้งปลัดจีนและนายอำเภอจีนขึ้นครั้งแรกในจังหวัดระยองเมื่อพุทธศักราช 2416 เพื่อคอยกำกับดูแลชาวจีนให้ทำตามกฎหมายพิจารณาความและให้การช่วยเหลือคนจีนโดยมีชื่อเรียกรวมทั้งปลัดจีนและนายอำเภอจีนว่ากรมการจีนนั่นเองครับ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ยกเลิกกรมการจีนและจัดตั้งเป็นกรมการพิเศษขึ้นมาแทน โดยในช่วงปีพุทธศักราช 2464 กรมการพิเศษในจังหวัดระยองคือบุคคลผู้มีชื่อเสียงในการทำคุณประโยชน์ให้ทางราชการทำการค้าขายในจังหวัดระยองและเป็นที่เคารพของทั้งชาวไทยและชาวจีนนั่นก็คือขุนพานิชชลาสินหรือเทียนแซ่หงผู้ซึ่งทำธุรกิจการค้าอู่ต่อเรือและขุนศรีอุทัยเขตหรือโป้งสัตว์อุดมผู้ก่อตั้งโรงสีไฟและโรงหนังแห่งแรกในจังหวัดระยองครับ
สลับ
ซัน ซันทำอะไรอ่ะ
ฮะ ผมเป็นคนจีนพี่
เฮ้ย
จริง
พี่ก็เป็นคงจริง
<laughs>
เป็นคงจริงๆเป็นคนจริงๆมีนิดนึงแต่ของซันเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะมาถ่ายรายการด้วยกัน
เหรอ สนุกมากครับรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่า ผมไม่เคยได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่แบบ เรียนรู้ในวันนี้เลย เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมจะจำไปเรื่อยๆอยากมาสิฮะถ้าผมอยากมาเนี่ยผมต้องทำยังไงบ้างครับ
อยากมาอีกเปล่า โอ้โหไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อยากให้น้องซันนะคะมาเป็นพิธีกรคู่กับจ๊ะจ๋านะคะติดต่อมาได้เลยค่ะที่สยามยลระยองแฟนคลับนะคะ Facebook
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ใช่เลยเข้ามาเลยส่วนใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสุขนะคะที่ชาวระยองมีไม่ว่าจะเป็นจิตสำนึกดีๆนะคะหรือว่าการร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะสามารถติดตามได้จากรายการนี้เท่านั้นค่ะทุกวันศุกร์ช่อง 5 เวลา บ่าย 2:50 น.ค่ะ วันนี้เหนื่อยยัง
ยังครับ
แต่พี่ว่าเวลาเราต้องหมดแล้วล่ะ
ครับผม
นะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yo, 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 yo.
Yo, yo.
มาช่วยกันสร้างความสุข ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล
กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืน